สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวโดยการนำเอาภาพถ่ายทางดาวเทียมที่ถูกถ่ายเอาไว้เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นในส่วนของฐานทัพเรือเรียมในจังหวัดพระศรีหนุห่างจากจังหวัดตราดของประเทศไทยไปแค่เพียง สองร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นก็พบเห็นสะพานยาวที่สามารถใช้ให้เรือบรรทุกเครื่องบินเข้ามาจอดทอดสมอได้เกิดขึ้นภายในฐานทัพเรือเรียมนะครับ ซึ่งฐานทัพเรือเรียมแห่งนี้ได้รับเงินทุนจากทางการจีนเข้ามาพัฒนาและสหรัฐนั้นวิตกว่าจีนจะเข้ามาใช้เป็นฐานทัพทางการทหารแต่ถ้าว่าจีนและก็กัมพูชานั้นออกมาปฏิเสธเรื่องดังกล่าวนะครับตามรายงานข่าวนั้นมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีความก้าวหน้าเป็นอย่างมากในการพัฒนาฐานทัพเรือแห่งนี้ในหนึ่งปีที่ผ่านมาโดยมีการอ้างอิงจากภาพถ่ายจากดาวเทียมนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สื่อของสหรัฐก็ได้รายงานถึงการขุดของสะพานยาวตรงกลางฐานทางตะวันตกที่สามารถให้เรือบรรทุกเครื่องบินเข้ามาจอดเทียบท่าได้มีการถมทะเลออกไปเพิ่มขึ้นและมีการก่อสร้างอาคารต่างๆเพิ่มขึ้น พวกเขาเคลียร์พื้นที่เพิ่มมากขึ้นทางตะวันออกเฉียงใต้ของฐานทัพนั่นก็คือทางด้านทอมซูกาดนักวิเคราะห์ทางการเมืองประจำโครงการป้องกันที่สถาบัน think tank ศูนย์เพื่อความมั่นคง ใหม่ของสหรัฐอเมริกาได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าว ซูกาดนั้นเป็นผู้ติดตามการก่อสร้างฐานทัพเรือเรียมจากเงินทุนของจีนมาตั้งแต่ต้นเปิดเผยว่าพื้นที่ใหม่ที่มีการขยายออกไปนั้นอยู่ราวๆ เจ็ดสิบห้า เอเคอร์ สะพานยาวสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินแห่งนี้กองทัพกัมพูชายังไม่มีประจำการเอาไว้ในกองทัพแต่อย่างใดแต่ว่าล่าสุดนั้นพอมันมีการเกิดขึ้นของสะพานที่สามารถเทียบเรือบรรทุกเครื่องบินได้หลายฝ่ายก็คาดการณ์กันว่าเรือบรรทุกเครื่องบินนี้น่าจะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินของจีนที่จะสามารถเข้ามาจอดเทียบท่าได้ด้านยาวของสะพานนั้นมีระยะทางประมาณ สามร้อยสามสิบ เมตรซึ่งมันมากพอที่จะให้เรือบรรทุกเครื่องบินของจีนซึ่งด้านยาวนั้นน้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ เมตรเข้ามาเทียบท่าได้นอกจากนั้นยังมีการพบเรื่องของแท้งเก็บเชื้อเพลิงสี่แท้งสำหรับอยู่ระหว่างการก่อสร้างทางตะวันออกของฐานทัพซึ่งแต่ละอันนั้นมีเส้นผ่าศูนย์กลางราว ยี่สิบ เมตรและมีอาคารสำหรับทำงานอีกจำนวนหนึ่งรวมอยู่ด้วยที่พักทหารอาคารสำนักงานฐานทัพและห้องเชิงปฏิบัติการปรากฏกลางฐานทัพและทิศตะวันตกเฉียงเหนือของฐานทัพด้วย มีการรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าตอนนี้เนี่ยครับเป็นไปได้ว่าฐานทัพเรือเรียมนั้นจะถูกใช้เป็นฐานทัพเรือเชิงยุทธศาสตร์ของจีนแห่งแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และกลายเป็นฐานทัพนอกประเทศแห่งที่สองของจีนนะครับ สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนี้ก็ต้องเป็นสถานการณ์ที่หลายฝ่ายนั้นจับตามองอย่างใกล้ชิดและมีผู้เชี่ยวชาญบางส่วนนั้นก็ได้ส่งสัญญาณเตือนไปยังฐานทัพเรือไทยนะครับหรือว่ากองทัพเรือไทยว่าจะต้องมีการดำเนินการเนี่ยในการตรวจสอบหลายสิ่งหลายอย่างเช่นเดียวกันเพราะว่าไทยกับกัมพูชานั้นมีพื้นที่ทับซ้อนโดยเฉพาะเนี่ยครับเรื่องของแหล่งพลังงานที่ทั้งสองฝ่ายนั้นก็ยังมีข้อพิพาทยังมีปัญหาระหว่างกันอยู่ด้วยนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจน่าจับตามองนำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้ครับ